สวัสดีครับท่านผู้ชมอายะใช่ใช่อะทุยไม่ใช่นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ <laughs> ยังจะกลับมาอีกเหรอนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับ Snapshot นะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย มันมีมากกว่านี้นะครับ นะครับ ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยนะครับ ที่เล่นก่อนคลิปที่ลงไปเนี่ย คือผมรู้อะไรผมก็เจอนะครับ เจอเลยผมไม่ได้ลองอะไรมากครับ แต่อันนี้ผมไปเจออย่างหนึ่งครับที่เป็น Easter egg Easter egg คืออะไร คือสิ่งที่มันจะต้องเหนือ คือผู้ค้นพบคนแรกอ่ะ จะต้องเหนือ ใช้คำว่าเหนือมนุษย์กว่าคนอื่นๆนะครับ คือมันจะหาได้งงมากเลยนะครับ แล้วผมก็ไปเห็นนะครับ มันเรียกว่าอะไรวะ Minescreeper อะไรสักอย่างนะครับ เป็น Easter egg นะครับ คล้ายๆ Minesweeper นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ <laughs> นะครับ เป็นเกมที่หลายคนงงมากแล้ว โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ นะครับ คือ Minecraft April Fool Day นี่เขาประมาณว่าแบบทุกคนต้องได้ความเท่าเทียมกันนะครับ ตี ถ้าเกิดอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิด ต่างคนต่างตีกันนะทุกคนจะไม่ได้รับ damage ครับ ต้องได้ความเท่าเทียมกันหมดนะครับ แต่เซิร์ฟก็เข้าไม่ได้นะ แต่เขาไม่มีเซิร์ฟไหนเปิดหรอก โอเค นะครับ ก็ขั้นแรกแล้วก็เหมือนเดิมหมดครับ แค่เปลี่ยน world ให้มันเป็นไอ้ world อันนี้ก็พอนะครับ แล้วก็สร้างเลยนะครับ พอดีผมรี world ใหม่นะครับ นี่ ขั้นไม่มีอะไรมากครับ เอ้ย ใช้คำสั่ง เฮ้ย ใช้คำสั่งได้เปล่าวะ ลืม ไม่เป็นไรครับ ทุกคนต้อง happy ครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเสก creeper มาครับจำนวนเท่าไหร่เดีย คืออันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันกดยังไง อ๋อ นี่ไง นะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่ากดไปจนกว่า creeper จะมีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเห็นฝรั่งเขาทำผมว่า คือให้เรากระโดดลงไปปุ๊บ แล้วมันก็จะหัวใจมันก็จะเด้งขึ้นนะเดี๋ยวผมนะครับ ก็กดสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็น่าจะเกิน100ตัวนะ ตอนนี้เท่าไหร่เกิน100แล้ว เอาสัก150แล้วกันนะครับ จะดูว่ามันได้ไหมนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า เขาทำกันได้เท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็นี่ game mode 0กระโดดลงไปครับ นะครับ เหมือนมันจะขึ้นตามจำนวนที่เราวางนะครับ โอเค Minescreeper นะครับ <laughs> นะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยเล่นดีกว่านะครับ ไม่เด็ต้องพูดว่า My อดีต อะไรวะ Minesweeper นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ มันคือเกมนี้ครับ ที่กดแล้วมันจะมีระเบิดแบบนี้ปุ๊บ นะครับ ผมรู้ครับหลายคนเนี่ยที่ดูอยู่บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้วิธีการเล่นนะครับ แต่ผมพอจะเดาได้นะครับ โอเค อันนี้ โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับที่ผมเล่นในเว็บ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ ก็นะครับ ตาม step ครับ ของการเล่น ตายเลย นะครับ เนี่ยครับทุกคนผมรู้ครับ เขาจะกดอย่างนี้กันฮะแต่ว่ามันมีวิธีเล่นกันอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออธิบายการเล่นไปเลยละกันนะเผื่อคนอยากรู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับ ครับสงสัยมานานแล้วบางคนนะครับมันคืออะไรเลข1 2 3 4นี่ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับมันอาจจะงงหน่อยนะครับไม่อ่านหรอก <laughs> งงเลยนะก็คือเลข2นะครับ นี่เลข2ตรงนี้นะใน8ช่องเนี่ย มันบอกว่าจะมีช่องใดช่องหนึ่งอ่ะที่เอ้ย มันจะมี2ช่องอ่ะที่มีระเบิดนะครับ อาจจะเป็นอันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้นะครับสักอันอ่ะจะมี2ใน1 2 3 4 5นะครับอันนี้ก็บอกว่าจะมี1 1นะครับ1ใน2อันนี้ก็นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับ ว่าผมจะได้ไปได้เท่าไหร่เพราะผมก็ นะ เล่นไม่เป็นด้วยโอเคอันนี้ก็นะครับก็กดคลิกขวาก็คือการแบบเหมือนกดว่าตรงนั้นเป็นระเบิดนะครับแต่อันนี้มันไม่ได้บอกจำนวนว่ามีระเบิดอยู่กี่ลูกสิ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองเล่นดูครับ อันนี้2ใช่ไหมตรงนี้ไม่โดน ชิบหายละแถวแนวนี้มี4อันนี้น่าจะโดนนะ อันนี้ก็ อันนี้โดนนะนั่นไง ไม่น่าลองกดเลย อันนี้ โอ้โห อันนี้3ลูกฮะยังไงตรงนี้ก็โดนครับ แม่มึงโดนแน่นอนใน3เนี่ยมันมีอยู่3อันพอดีเลย ตรงนี้1ตรงนี้1ตรงนี้1นะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะ3อันนี้1 2 3คือมันอาจจะยากหน่อยนะครับไม่หน่อยหรอกแม่งยากเลย ตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มี ตรง อุ้ย โอ้โหแบบลุ้นอะ คือมันการเล่นอันนี้มันจะมีทริคเกรียนๆอยู่ก็คือกดมุมนะครับแต่เมื่อกี้ผมลองไปแล้วแหละตายนะครับ แน่ไม่ตายด้วยนะครับมันจะเป็นทริคนะครับการกดมุมนะครับอันนี้ก็มา ดูผมเล่นไปก่อนนะครับ Minesweeper นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับพอดีเพิ่งเห็นนะครับ ตรงนี้มี1 1คือมันยาก คือผมก็ตรงนี้มีตรงนี้ มันไม่ได้เป็นแบบ ในนั้นด้วยตรงนี้น่าจะโดนนะ ดูจากสภาพแล้วตรงนี้น่าจะ ออกได้ไหมเนี่ยเอา ชิป เฮ้ยออกไงวะอย่าบอกนะว่าต้องเล่นให้จบก่อน จะบ้าเลย ชิปหายแล้ว ไม่โดนอัด นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ตรงนี้เป็นเลข4เอา กำยังไม่ ตรงนี้เป็น4นะครับ1 2 3 4 5แถวๆเนี้ย มี4อันต้องอันนี้รอดชิป <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ตาย ตรงนี้น่าจะ กูได้ยิ้มเลย โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าลากันเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี บ๊ายบาย